คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของอามชุติมากันหน่อยนะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอามชุติมาเนี่ยเป็นคนเก่านะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจากอามชุติมาเนี่ยก็กลายเป็นมาดามชูตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้มีสอง part ด้วยกันครับคุณผู้ชม part แรกเนี่ยก็คืออามชุติมานั่นเองนะที่เพื่อนๆเนี่ยเรียกได้ว่าเมาส์กันฉ่ำเลยแล้วก็พอรู้ความจริงเนี่ยแหมก็ทำเอาหลายคนเนี่ยถึงกับช็อกกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอามชุติมาเนี่ยเคยไปออกรายการเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นรายการตีท้ายครัวรายการของนิกกี้ณฉัตรเองเนี่ยแล้วก็เป็นการเปิดบ้านเป็นการเปิดห้องนอนต่างๆนานานะคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยก็ทำให้แฟนๆที่ไม่รู้ก่อนหน้านี้รู้เรื่องไปด้วยนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของบ้านอามชุติมาที่บอกเลยว่าอามชุติมาเนี่ยมีบ้านสิบสามล้านนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีห้องนอนเป็ดเหลืองที่ชื่นชอบที่แฟนคลับเนี่ยซื้อให้นะแล้วที่สำคัญเนี่ยก็บอกว่าเปิดแอร์ให้เป็ดเหลืองอีกด้วยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีกระเป๋าแบรนด์เนมอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมหลายใบด้วยกันแต่ว่าอามชุติมาเนี่ยซื้อมาเพราะว่ามันสวยแต่พอเอามาใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมาะกับตัวเองก็เลยไม่ใช้ก็เลยเป็นว่าซื้อมาเก็บนั่นเองเนี่ยนอกจากนี้ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมมีเรื่องของรถ บี เอ็ม เนี่ยฮะก็คือขับรถ บี เอ็ม ในฉบับของเวอร์ชันอามชุติมานั่นเองนะแล้วทีเนี้ยหลังจากที่ได้ตำแหน่งรองอันดับห้า Miss Grand Thailand เนี่ยจากอามชุติมาเนี่ยนะก็เปลี่ยนเป็นมาดามชูตี้แน่นอนว่าโอ้โหเรียกได้ว่าอยู่เป็นมากๆสำหรับมาดามชูตี้ของเรานะครับคุณผู้ชมซึ่งบอสเนี่ยก็มีการขึ้นไลฟ์กับอาร์มด้วยเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็มีการถามอาร์มด้วยบอกว่าได้ข่าวว่ารวยใช่ไหมนะแล้วมีบ้านสิบสามล้านใช่ไหมนั่งรถ บี เอ็ม ใช่ไหมซึ่งอามชุติมาเนี่ยแหม่ก็เรียกได้ว่าอยู่เป็นเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมบอกกับบอสไปบอกว่าอันนั้นน่ะก็เวอร์ชั่นของอามชุติมาก็นิดนึงนะครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นมาดามชูตี้เราก็ต้องเริ่มกันใหม่อะไรกันใหม่นะนับหนึ่งใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็บอกว่าทำตัวเนี่ยไม่ให้เป็นน้ำเต็มแก้วพร้อมรับอะไรใหม่ๆเสมอนั่นเองโอ้โหเดี๋ยวว่าอยู่เป็นสุดๆสำหรับมาดามชูตี้ของเราแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแฟนคลับท่วมท้นนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็แฟนนางงามเนี่ยเอ็นดูเอ็นดูสำหรับอามชุติมานั่นเองนะฮะส่วนเรื่องนี้นะฮะหลายคนก็อาจจะสงสัยว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงมีเรื่องราวของบ้านสิบสามล้านนั่งรถ บี เอ็ม แล้วก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมหลายใบนะฮะคุณผู้ชมเรื่องราวเนี่ยก็คือว่าเขาก็ไปเห็นรายการกันนี่แหละอย่างที่บอกไปนะไม่ว่าจะเป็นรายการตีท้ายครัวรายการที่นิกกี้ไปเปิดบ้านนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีกฎชเบลแล้วก็มิเชลนี่แหละที่เป็นตัวต้นตัวตีตัวตั้งเรื่องเลยนะครับคุณผู้ชมพูดเรื่องราวของอามชุติมาในไลฟ์สดนั่นเองนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลายคนก็โอ้เดี๋ยวได้ว่าไปย้อนดูตามกันเนี่ยสรุปเนี่ยก็คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีสองเวอร์ชันอามชุติมาเนี่ยเขารวยอยู่แล้วเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยมาดามชูตี้ขอเริ่มใหม่กับรองอันดับห้า Miss Grand Thailand แล้วก็บ้านแกรนด์นั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอยู่เป็นมากๆอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูบอสณวัฒน์พูดคุยเรื่องนี้กับอามชุติมากันหน่อยครับคุณผู้ชม
บ้านรวยมากๆเลยเหรอเห็นมีข่าวลือไม่ใช่ข่าวลือหรอกก็ไม่ค่อยได้ว่างก็ขึ้นรถ
มัน มันอันนั้นเป็นอามชุติมาค่ะอันนี้เป็นมาดามชูตี้คนละคนค่ะ
อ๋ออามชุติมานี้รวยใช่ไหม
ก็ก็ไม่ไม่ได้รวยนะคะ แต่ว่าก็แบบว่าแบบ อยากมีบ้านก็ซื้อบ้าน แต่ว่าก็ยังยังผ่อนไม่หมดค่ะ
อ๋อ บ้านสิบสี่ล้านนะ ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ ผู้ไฮโซอ่ะผู้ไฮโซอ่ะผู้ไฮโซอ่ะเออ
ตอนนั้นก็ก็ถือว่าระดับหนึ่งค่ะ ยังไม่
แต่ตอนนี้มาดามชูตี้ก็มานับหนึ่งใหม่อีก
ใช่ค่ะมานับหนึ่งใหม่เพราะว่า มันคนละสายกันเราก็ต้องเริ่มเริ่มจากศูนย์
โอ้ตายละชีวิต
เราต้องเป็นน้ำแบบว่าไม่ไม่เต็มแก้วค่ะ
น้ำไม่เต็มแก้วอ่ะโอเคสู้ๆกันต่อไป